เราแต่มันต้องมีสักวันที่เป็นของเราอะค่ะคืออย่า เอ่อคือ ท้อได้แต่อย่าถอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแกรนเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะอย่างการประกวดเดอะสตาร์เนี่ยค่ะมันสอนเรามากเลยค่ะว่าเออท้อได้แต่อย่าถอย
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้ทุกคนแบบไปถึงฝันของตัวเองให้ได้แล้วจะรู้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
มีความสุขเนาะที่เราได้ทำ ในสิ่งที่เรารักได้ทำสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำเร็จ อืมนะคะแต่ว่าอย่างดิวนี่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ฟันฝ่าจริงๆ
อืม
ดิวจะบอกยังไงดีคะเพราะว่าดิวก็ผ่าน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 มาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็คือ อืมบอกทุกๆคนเลยก็ พยายามอย่าอยู่นิ่งครับเราสามารถฝันได้แต่ต้องทำฝันนั้นให้มัน ไม่ใช่ฝันเฟื่องอ่ะ
อืม
ก็คือแบบว่า อย่าอยู่อย่างอยากครับเหมือนชื่อเพลงนะครับก็คืออย่าอยู่อย่างที่แบบ
ค่ะ อย่าแค่จินตนาการไปเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเราอยากอย่างเดียวเนี่ยความฝันของเรามันก็จะเป็นฝันเฟื่องเราเปลี่ยนมาเป็นฝันใฝ่ดีกว่าไหมเราได้ใฝ่ไปหามันได้
อืม อ่า อ๋อเป็นคำพูดที่ดีมากๆเลย
อ
ใช่
นะคะ
ื ม
คงจะไม่สายเกินไปที่จะบอกว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยเข้ามาวันที่ห้าแล้วแต่มันเป็นปีใหม่อยู่นะคะเอ่ออยากจะให้ช่วยอวยพรปีใหม่นะคะให้กับข้างนอกด้วยนะคะแล้วก็แฟนๆชาวระยองนะคะของดิวเดอะสตาร์แล้วก็แกรนเดอะสตาร์ส่งท้ายด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยังไงนะคะ
<laughs> อย่างไร
แกรนก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ชาวระยองทุกคนเลยนะคะก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงนะคะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนะคะยังไงสิ่งที่ไม่ดีก็ให้เป็นปล่อยให้เป็นอดีตไปนะคะเรามาเริ่มสิ่งใหม่ๆกันในปีนี้นะคะแล้วไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ คอยติดตามผลงานของแกรนมาตลอดนะคะยังไงก็เราก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะดิวละคะ
ครับ ก็อยากให้ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขครับผมแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจิตสำนึกในการทำดีครับผมก็คือตั้งมั่นตั้งมั่นในการทำดีครับผมผมก็จะเตือนตัวเองด้วย <laughs> ครับผม
อืม โอเค ได้ค่ะเอาล่ะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะคะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆก็คือคุณดิวเดอะสตาร์แล้วก็คุณแกรนเดอะสตาร์ด้วยนะคะในนามของนามสกุลเดียวกันเลยคือเดอะสตาร์นะคะสำหรับซีซั่นที่ห้านะคะเอาละค่ะตอนนี้เวลาหมดเราคงจะได้เจอกัน
ค่ะ
โอกาสหน้าจะมี
ครับ
ได้เลยค่ะ
คอนเสิร์ตแถวๆนี้บ้างไหมคะมีโปรแกรมหรือยังเอ่ย
นี่ ถ้าถ้ามีแล้วเราจะติดต่อมาทันทีเลย
ใช
โอ่เคส่วนวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีเสือด้วยครับ
Happy Time เพราะที่สุดของเรา
สถานีเพลงเพราะที่ทุกคนเลือกฟัง